วันนี้มาล้างขุยมะพร้าวให้เราดูด้วยครับ ว่ารากเป็นยังไงครับ มีรากขนอ่อน
นี่ค่ะ
พร้อมที่จะเจริญเติบโตนี่เยอะเลยครับ
เวลาที่เอาไปปลูกรากตัวนี้สามารถเจริญเติบโตต่อได้เลย อันนี้จะเป็นดูตัวระบบราก
อ๋อ นี่พี่แอร์
ที่
ขอเอามาดูหน่อยครับพี่แอร์
ขอดูค่ะ
อ๋อนี่
อันนี้ที่ลองล้างขุยมะพร้าวออกไปแล้ว
ล้างขุยมะพร้าวออก
ค่ะ โครงสร้างรากเราก็จะเห็นว่ารากหลักเนี่ย
เดี๋ยวกล้องอาจจะไม่เห็นผมเอากระดาษขาว บังไว้ให้นิดนึงนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ โครงสร้างรากหลักเห็นไหมคะพี่มดจะมีรากใหญ่ๆที่ดิ่งลงมาข้างล่าง
เห็นครับ
แล้วก็ตัวนี้เราจะเห็นชัดหน่อยว่ารากที่เจอ side slit หรือช่องอากาศเนี่ยค่ะก็จะกุดแบบนี้
อ๋อ
เวลาที่เอาไปปลูกเนี่ยรากตัวนี้สามารถเจริญเติบโตต่อได้เลย
โอ้โหเยี่ยมเลยใช่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
นี่ครับ ถ้ากล้องซูมเห็นนะครับ
เนี่ยค่ะตัวนี้
นี่ครับ พี่แอร์ล้างออกนะครับ จะมีรากขนอ่อนนะครับ
นี่ค่ะ
พร้อมที่จะเจริญเติบโตนี่เยอะเลยครับ
อันนี้ลองล้างให้ดูนะคะ
โอ้งั้นจะดูแต่เพียงภายนอกไม่ได้เลยนะครับนี่นะ
ต้องดูลึกลงไปอีกค่ะค่ะ
ใช่ครับ ต้องดูลงอีกลงลึกไปอีกครับ
ค่ะ
งั้นอย่างที่เขาบอกครับดูคนจะดูเพียงภายนอกครับดูกล้าก็อย่าดูเพียงภายนอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ